สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอลลี่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักเก็บตกบรรยากาศ การแข่งขันซีวีลีกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ มาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ โมเมนต์นี้ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ เป็นโมเมนต์ของผู้เล่นอินโดนีเซีย ที่วิ่งโผเข้ามากอดกับเพียวอัชราพรคงยศ หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา ก็คงจะรู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับ นานๆจะได้เจอกันที เธอโผวิ่งเข้ามากอดกับเพียวเลย แล้วเพียวก็อุ้มเพื่อนอินโดนีเซียคนนี้ด้วย จากนั้นก็ได้มีการถ่ายภาพกัน แล้วก็กอดกันอีกครั้ง น่ารักจริงๆครับสำหรับมิตรภาพโมเมนต์แบบนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นแล้วดีต่อใจสุดๆไปเลยครับ แม้ว่าการแข่งขันจะดุเดือดหรือว่าจะอย่างไรก็ตาม แต่เมื่อเกมจบความเป็นมิตรภาพสำคัญที่สุด แล้วสาวไทยของเราเรื่องน้ำใจนักกีฬาก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วครับ สุดยอดสุดปังเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้ว มีความสุขยิ้มตามไปด้วยเลยจริงๆครับ